Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ นานๆครั้งจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับ อุบัติเหตุ ทางรถไฟนะครับ เกี่ยวกับรถไฟนะครับ รถไฟตกราง ผู้โดยสารบาดเจ็บอื้อ เร่งนำส่งโรงพยาบาล ส่งคนปลอดภัยขึ้นรถทัวร์เข้ากรุงเทพมหานคร ท่านที่ใช้ บริการสัญจรไปมาในข่าวนี้ก็คงจะได้รับทราบข่าวแล้วนะครับ ข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อ วันที่ 9 วันนี้เองนะครับผม รถไฟสายใต้ตกราง ผู้โดยสารบาดเจ็บอื้อ เจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาล ส่งคนปลอดภัยขึ้นรถทัวร์เข้ากรุงเทพมหานคร การรถไฟแห่งประเทศไทย เผยสายใต้อาจล่าช้า นะครับวันที่ 9 นะครับ ทีม PR ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า วันนี้นะครับก็คือวันที่ 9 เวลาตี 5นะที่ผ่านมานี่เอง 5:15 น.เกิดเหตุขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38/46 สุไหงโกลก กรุงเทพอภิวัตร คันที่ 10-12 ตกรางย่านสถานีกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล ขนถ่ายผู้โดยสารคันที่ 10-12 ทางรถทัวร์นะครับ รถยนต์และรถทัวร์นะครับ นำตู้โดยสารที่ไม่ได้ตกราง ทำขบวนต่อถึงสถานีปลายทาง ทั้งนี้ขบวนรถสายใต้เดินขบวนรถได้ตามปกติ แต่ล่าช้านะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน 1690 นะครับ นานๆจะได้เจอ อุบัติเหตุทางรถไฟนะครับเพิ่งเกิดเมื่อตี 5:15 น.นะครับ 5:15 น.วันนี้นะครับวันที่ 9เนี่ยนะครับก็คงจะ ถอดช่วงที่มันตกรางออกแล้วก็ต่อช่วงที่ยังไม่ตกนะครับเข้ากรุงเทพมหานครได้ นะครับแล้วก็ ผู้ได้รับบาดเจ็บ เยอะนะครับก็ได้รับการ ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยส่วนท่านที่ตกค้างในขบวน ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จัดรถทัวร์นะครับมารับเข้ากรุงเทพมหานคร ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ